Happy birthday พีพีค่ะ
ขอบคุณครับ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  ขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะพีพีอย่า
ขอให้พี่ๆทุกคนแบบว่าปังๆ
อ่าแต่ชีวิตของพี่ก็ปังมาตลอด
ไม่รู้แต่ว่ารู้ว่าวันนี้ we are worth it
ของเรายังไงบ้างจ๊ะพี่
มันเกิดมันเกิดปีนี้เป็นไงบ้างพี่
วันเกิดปีนี้เหรอครับผมก็ ยี่สิบห้า แล้ว
ยี่สิบห้าคือเป็น
เบญจเพส แต่ว่าดีที่มีคนอยู่ข้างกาย
ใช่
ทีมที่ดี จะพาเราผ่านเบญจเพสไปได้
มันจะไม่สำหรับพีพีกังมีความกังวลไหมเอาจริง
ก็พี่ว่าไม่กังวลนะครับผมจริงๆพี่ว่ามันเป็นจังหวะชีวิตแหละครับผมพี่ว่าในชีวิตมันก็จะมีเรื่องที่ดีแล้วมันก็จะมีเรื่องที่ไม่ดีมันก็จะปะปนไปอย่างเงี้ยตลอดไปครับผมไม่ว่าจะแค่อายุ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดอะไรเงี้ยพี่ก็เชื่อว่าแบบถ้าเรามีสติแล้วเราก็เอ่อตั้งใจทำในสิ่งที่เราอยากทำคิดดีทำดีอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่าเราก็จะผ่านเอ่อช่วงเวลาร้ายๆไปได้
แล้วไปหมู่หรือยัง
ฮะ
มีระวังไหม
มีระวังไหม ระวังคนใกล้ตัว
เอาอีกแล้ว
ๆเรา
ใครชี้
ไม่มีไม่มี
อ๋อ
ไม่มี คนนี้
เออพี่บีเขาเหรอ
อีกแล้วเหรอ
แล้วไป
จริงๆอย่างอย่างผู้ใหญ่ที่บ้านเนี่ยมีความกังวลไหมเรามีผู้ใหญ่อาจจะมีความกังวลว่าเราเราเป็นคนรุ่นใหม่อะไรอย่างเงี้ย
จริง ๆ แบบเหมือนคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ได้กังวลนะครับผมเขาก็เชื่อว่าแบบพี่น่าจะเอาตัวรอดไปได้
หรือว่าต้องมีมูเสริม
ต้องมีมู
เออ
ไม่ค่อยไม่ค่อยได้มูเลยครับผมแต่ว่าอาจจะมีทำบุญบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแบบว่าวันเกิดก็ไปทำบุญมาเหมือนกัน
ปีนี้ได้ซื้อของขวัญอะไรให้ตัวเองไหมพี่
เออไม่ได้ซื้อซื้อซื้อไปปีที่แล้ว แต่ว่าเพิ่งได้ปีนี้
หรือใครซื้อให้
ซื้อรถไปเพิ่งซื้อรถไป
อ่าเพิ่งได้ปีนี้
เพิ่งได้ปีนี้
รถสปอร์ตตามใครหรือเปล่า
รถไม่รู้พี่ พี่ต้องมีรถไง
อ๋อ
เพราะว่าเขาแบบเดี๋ยวเขาจะมาขิงพี่ไม่ได้
แล้วเขาช่วยเลือกไหมเขาแนะนำหรือเปล่า
เขาก็จะแนะนำในรุ่นที่เขาชอบอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าของงี้มันอยู่ที่ character ตัวเองมากกว่า
แล้วเราตามใจเขาไหม
ไม่น่า
เราตามใจเขาเรื่องอื่น
โอเค
เออ
เรื่องนี้ตามใจตัวเอง
เรื่องรถนี่เชื่อเขาไหม
ไม่เชื่อ
เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้าง
ได้รับรถรับรถยังรับรถยัง
รับมาแล้วครับผมเขาบอกให้พี่ซื้อรถสีชมพูอย่างเงี้ย
อ่า
พี่ก็งงอ่ะพี่
เขาไปด้วยไหมวันนี้รับเขาไปได้ไหมได้นั่ง
ไม่ได้ไปครับผม ก็ให้เนี่ยให้พี่บีไปรับ
อะไรก็มีอ่ะแต่หลายหลายคนโฟกัสถุงสีฟ้า
ถุงสีฟ้า
มันคือ
ถุงอะไรอ่ะพี่
เอา
จำไม่ได้เลยอ่ะ อะไรนะครับ คืออะไรมันไม่สำคัญอยู่ที่ว่าแบบเขามาในวันสำคัญของเรามากกว่า
โอ้
เอ้ย
น้ำตาจะไหลเขาบอกอะไรเขาบอกอะไรเรา
อะไรนะครับ
คอนคอนเซ็ปต์ต้องมาตีสามทุกปีเลยเหรอ
เขาก็บอกว่ามีความสุขมากๆครับผมเขาทำเขาเพิ่งทำงานเสร็จครับเพิ่งงาน late พอดีเขาก็เลยแบบมาสาย
ก็คือเราเปิดพร้อมเปิดให้เขาตลอดเวลาเลยเหรอ
บ้าล่ะ
เขามากี่โมงเราก็พร้อมเปิด
เขาเตรียมกับนี่มาหมดแล้ว หนูบอกแล้วไงต้องระวังคนใกล้ตัว
อ๋อ
แอบมาเปิดบ้านหนู
เออ
อ๋อ
เออ
แต่แต่ costume เราก็คล้ายๆกันทุกปีเลยนะ
หมายถึงเอาวันเกิดใช่ไหมครับ
วันเกิด
มันเกิด
ชุดนอน
เออ
ก็ตั้งใจแบบว่าก็เขาอยากเซอร์ไพรส์ก็เซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยครับผมไม่ได้คาดหวังแล้วแบบต้องมาทุกปีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า อ่า
ก็กะว่าอาบน้ำแต่งตัวนอนแล้วไง
ไม่ได้แต่งหน้าเลย
แต่ว่า ไม่แต่งหน้าแต่ว่าทา L'Oreal Paris นิดหน่อย
โอ้โห เก่งมาก
เก่งมากเก่งมาก
เก่งมาก
เจจะ tie-in ได้ค่ะเออ
moment เราเนาะแบบน่ารักตลอดเลยคู่เรา
ก็เออ ใช่
ครับผมก็ดีใจครับดีใจที่แบบว่าไม่ว่าผ่านไปกี่ปีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังมาเหมือนเดิมครับผมก็มีเซอร์ไพรส์ทุกปีอะไรอย่างเงี้ยครับก็ขอบคุณเขาละกันนะครับผมที่ที่อยู่ข้างๆคอย support กันมากกว่าครับ
โปรเจกต์ของแฟนคลับก็ชุดใหญ่ไฟกระพริบเหมือนกันปีนี้ไฟกระพริบของจริงด้วยนะ
เยอะมาก ใช่ครับผมเยอะมากๆครับเหมือนมันจะเยอะขึ้นเยอะขึ้นทุกปีเลยก็งงเหมือนกันครับผมแล้วก็ดีใจมากๆครับที่ทุกๆครั้งแบบว่าเหมือนพอวันเกิดเราอย่างเงี้ยมันเป็นวันสำคัญของเราแฟนคลับก็ให้คุณค่ากับสิ่งนี้ด้วยครับผมก็ขอบคุณทุกคนละกันครับผมที่ที่แบบว่าทำโปรเจกต์น่ารักน่ารักให้พีไม่ว่าจะเป็นที่ต่างประเทศหรือว่าในประเทศนะครับผมแล้วก็เงินทั้งหมดที่ได้มาอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวตอนนี้กำลังแบบว่านั่งแกะกันอยู่เพราะว่าค่อนข้างจะแบบ
เออ
เยอะ
ยุ่งยากนิดนึงเพราะบางอันมันเป็นดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็นั่งแกะกันอยู่ก็แกะเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเอาเงินทั้งหมดก็ไปบริจาคครับ
โอ้
หมดเลย
ตั้งใจจะไปบริจาคที่ไหนยังไงพีสำหรับเงินที่ได้
ก็ปีที่แล้วไปบริจาคโรงพยาบาลนะครับผมเดี๋ยวปีนี้ก็เดี๋ยวลองหาโครงการที่มันน่าสนใจดูครับผมก็เดี๋ยวจะเอาเงินทั้งหมดเลยครับไปบริจาคครับ
โหเยอะนะ
อ่า
ซึ่งซึ่งเป็นจำนวนที่มาก
เออเป็นจำนวนที่มากเลยนะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ครั้งครั้งก่อนเท่าครั้งก่อนเท่าไหร่นะ
เมื่อก่อนหลายเป็นล้าน
ไม่รู้จะไม่ได้เลย
เอา
ครั้งก่อนประมาณหนึ่งล้านบาท
ล้านห้า
เออโอ้ครั้งนี้ก็น่าจะเยอะกว่านี้นะ
โอเคโอเ
เออ
โอเค
ค
อนุโมทนาสาธุ
ก็ถือว่าทำบุญด้วยกันพี่ๆด้วยครับผมพี่ๆทุกคนด้วย
อ่ะพี่แล้วปีอย่างปีนี้จะมีโปรเจกต์พิเศษจะมีโปรเจกต์เมื่อไหร่จะเปิดมาโปรเจกต์ที่เราจะได้ติดตามกัน
ดีด้วย
น้องพี่บีกแล้ว
ของพี่บีแล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วบอกเขาไป
รอเซอร์ไพรส์ แฟนคลับก็ทวงหาแล้วนะว่าเราจะมีงานเมื่อไหร่อะไรยังไง
เออ
ก็ที่จริงมันมีครับมันมีแล้วก็ กำลังทำอยู่ด้วยครับผมแต่ว่าเขาไม่ให้บอก
เออ
อ่า
เออ
บอกเขาก็ฟ้องหนู
เอา
ฟ้องหนูเสร็จหนูก็ฟ้องพี่บีต่อ
เอ
เออ
พี่พีก็ต้องจัดการอะไรก็พี
อ แล้วใครแล้วใครเวียนสุดสรุปใครเวียนสุด
อะไร
ใครเวียนสุด
พี่บี
คนนี้เลย
ว้าว
อาถ่ายรูปเรียบร้อยจ้า
ได้ครับ
โอเค
โอเค